อัลฮัมดุลิลลาห์นะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มัยยะฮดิลลาห์ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมัยยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ อัสซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซิลฮูอะลาดีนิกุลลิฮ์วะลากุรฮันมุชริกูน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะ ฟะยาอิบาดัลลอฮ์ อูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์ ละละกุมตุรฮามูน พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ อิสลามเป็นศาสนาสำหรับมนุษยชาติทั้งมวล อิสลามเป็นศาสนาที่ นำพามนุษย์ไปสู่คุณงามความดี อิสลามกล่าวถึงเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ใช้ให้มนุษย์ปฏิบัติ ในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ต่อตัวมนุษย์เองและสังคมของมนุษย์ ดังนั้นเราจะพบว่าอิสลามพูดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ อิสลามใช้ให้เราแสวงหาสมบัติทำมาหากินประกอบอาชีพเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติและใช้จ่ายไปในทางที่ถูกต้อง ใช้จ่ายไป อย่างไม่ตระหนี่แต่ก็ไม่ฟุ่มเฟือย อิสลามพูดถึงเกียรติยศชื่อเสียง ห้ามไม่ให้เราเนี่ยล่วงเกินละเมิดเกียรติยศซึ่งกันและกันให้เกียรติต่อกัน ไม่ทำลายเกียรติกันไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามกัน อิสลามพูดถึงความรัก ความเมตตา สอนให้เราเนี่ยแสวงหาความรักจากอัลลอฮ์และความรักจากเพื่อนมนุษย์ สร้างความพึงพอใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกัน เมตตากันสงสารกัน ให้เกียรติต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่า สำหรับผู้ที่มีอาวุโสกว่าก็ให้ความเอ็นดูเมตตาต่อผู้ที่ ด้อยอาวุโสกว่า ทั้งหมดนี้คือความจำเป็นและเป็นความดีงามที่มนุษย์จะต้อง มีแล้วก็ใช้ปฏิบัติ พี่น้องครับยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่ง เป็นความจำเป็นของมนุษย์เช่นกัน และเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์มาก นั่นก็คือเวลา เวลาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในกุรอานเกี่ยวกับเวลา ด้วยสำนวนของการสาบานว่า วัดดูฮา พระองค์ทรงสาบานต่อเวลาสาย วัลไลลิดาสยา และเวลามืดยามค่ำคืน เมื่อความมืดมันปกคลุมเมื่อเกิดความมืดมิดและเงียบสงัด และในซูเราะห์อัส อัลลอฮ์ก็ทรงกล่าวว่าวันอัส พระองค์ทรงสาบานด้วยกับเวลาให้เราสนใจในเวลา อินนันอินซานะลาฟีคุสริน แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในความขาดทุน พี่น้องครับเวลาเป็นความจำเป็นเป็นความสำคัญสำหรับมนุษย์ ไม่เช่นนั้นแล้วพระองค์ไม่ทรงตรัส ไว้ในอัลกุรอาน แล้วตรัสในสำนวนของการสาบานก็คือการเร้าให้เราให้ความสำคัญให้ความสนใจ อย่าทิ้งขว้างและอย่ามองข้ามมันไป เวลาสำหรับเรานั้นน่ะมีค่าจริงๆครับ มีค่าเท่ากับชีวิตของเราทั้งชีวิต ชีวิตของเรา บางคนบอกว่ามีอายุ60ปี70ปี บางคน80ถึง90ปีและ100ปีก็มี แต่บางคนก็อายุไม่ถึง มีความแตกต่างกันนั่นคือความแตกต่างกันของช่วงเวลาในหนึ่งชีวิตของเรา เวลาที่มากหรือน้อย ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เท่ากับว่าในช่วงเวลาของชีวิตนั้นเราได้ทำอะไรกับมันบ้าง บางคนมีอายุ 60-70 ปี แต่ไม่เคยก้มกราบอัลลอฮ์เลย ปฏิเสธการเป็นพระเจ้าของพระองค์ ตั้งภาคี กับพระองค์ ปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมา80ปี90ปีคือสิ่งที่อัลลอฮ์รังเกียจและห้ามกระทำกับอีกคนหนึ่งอายุเพียง 20-30 ปี เขามั่นคงในอีมานนมาซอยู่เสมอ ปฏิบัติในสิ่งที่ อัลลอฮ์ใช้อาจจะมีบกพร่องบ้างผิดบ้างก็เล็กๆน้อยๆถามว่า20ปีคนนี้กับ 70-80 ปีอีกคนหนึ่ง ใครมีค่ามากกว่ากัน ถ้าหากว่าคนอายุ20ปี30ปี ทำความดีตลอดชีวิต กับคน70ปี80ปีไม่ได้ทำความดีเลย จะมีค่าเท่ากันหรือไม่ ในทางกลับกันถ้าหากว่าคนที่มีอายุน้อย20ปี30ปี ทำความดีอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับคนที่อายุ60ปี70ปีทำความดีอย่างเต็มที่เขาทั้งสองก็มีค่าเท่ากัน ฉะนั้น จึงมองได้ว่า ความยาวหรือสั้นของอายุนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะคำนึงถึง แต่ ความสำคัญของชีวิตหนึ่งชีวิตนั้นก็คือผลงานหรือการกระทำในเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮ์ให้อภัย แม้กระทั่งว่าเราอยู่ในบั้นปลายของชีวิตแล้ว บางคน70ปี80ปีที่ผ่านมา ประกอบสิ่งที่เป็นมะเสีย คือฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นมาซแทบจะนับเวลาได้ เดือนบวชก็มีไม่กี่ วันที่ถือศีลอด แต่บั้นปลายชีวิตของเขาสำนึกตัวได้ กลับตัวได้ กลับมาทำความดีอาจจะเวลาเพียง 2-3 ปีหรือกี่ปีก็ตามแต่ เขาก็มีคุณค่าชีวิตของเขา มากกว่าจำนวนมากของปีที่ผ่านมา ฉะนั้นชีวิตของคนเรานั้นน่ะขึ้นกับเวลาหนึ่งชีวิต เราจะทำอย่างไรที่จะใช้เวลาที่มีอยู่กับเราให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เราไม่ต้องเสียดายสิ่งที่ผ่านมามันผ่านไปแล้ว เวลาคือโอกาส เวลาคือโอกาสที่อยู่กับเราขณะนี้ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตราบนั้นเรามีเวลาคือเรามีโอกาส โอกาสที่จะประกอบคุณงามความดี โอกาสที่จะทำความดีโอกาสที่จะเป็นคนที่พระองค์ทรงรัก แล้วที่ผ่านมาพระองค์ก็อภัยโทษให้กับเรา พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ในหนึ่งวัน มี24ชั่วโมง คนส่วนใหญ่ใช้เวลา24ชั่วโมงไปในทาง ถ้าดีหน่อยก็คือประกอบอาชีพ ขวนขวาย ทำมาหากิน หามรุ่งหามค่ำแต่บางคนก็ใช้ชีวิตไปในทางที่สนุกสนาน เที่ยวเตร่ ปล่อยเวลาให้ว่างไว้ไป แต่ถ้าหากว่า เราใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง จาก24ชั่วโมงที่มีอยู่ อ่านอัลกุรอาน ศึกษา บทเรียนหรือคำสั่งของอัลลอฮ์ จะด้วยการอ่านการฟัง การดูจากสื่อต่างๆก็ดี ครึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยมีค่ามากกว่า23ชั่วโมงครึ่งที่เหลือ เพราะการศึกษาบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ติดตามรับรู้ว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรกับเราพระองค์ต้องการอะไรจากเรา เราก็จะได้บุญจากอัลลอฮ์ และถ้าหากว่าเรานำความรู้นั้น ไปบอกต่อกับคนอื่น เรามาฟังคุตบะห์ นำคุตบะห์ที่พูดไปบอกต่อกับพี่น้องของเราที่ไม่ได้มา เราก็ได้บุญอีกด้านหนึ่ง ในขณะที่พี่น้องของเรา ที่ไม่มีความรู้ก็ได้รับความรู้ขึ้นมา และถ้าหากว่าผู้นั้นเอาความรู้ที่เราไปบอกต่อ ไปปฏิบัติ เขาก็ได้รับผลบุญได้รับคุณงามความดี แต่เราก็แยกได้ผลบุญจากการกระทำของเขาด้วย พี่น้องครับทุกย่างก้าว ทุกอย่าง เพียงครึ่งชั่วโมงนั้นนะ นำความดีอย่างมากมายมาสู่เรา และความดีของผู้ที่นำไปปฏิบัตินั้นนะ ไม่ใช่ว่า ได้แค่เพียงตัวเขาตัวเราได้และไม่ใช่ได้แค่เพียงที่เรามีชีวิตอยู่ แม้ว่าเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว และเขาก็ยังคงปฏิบัติตามความรู้ที่เราให้กับเขา เราก็ยังได้บุญเพิ่มขึ้นอีกทั้งที่เรานอนอยู่ในกุโบร์แล้ว ท่านนบีกล่าวว่า อิซามาตัลอินซานุอินกอตอามาลุฮูอิลลามินซะลาซิน เมื่อมนุษย์ตายลงครับงานการของเขาก็จะถูกตัดขาด เว้นแต่จากสิ่งสามประการ ซอดะกอตินญาริยะตินซอดะกอ ที่ไหลริน เอาอามัลินยุนตเอาอิลมินยุนตะฟะอูบิฮี หรือวิชาความรู้ที่ยังประโยชน์แก่เขา เอาวะลาดินซอเลห์ยะดะอูละหรือบุตรที่ซอเลห์ขอดุอาให้กับเขา คือสามประการที่นบีกล่าวไว้เนี่ย จะให้ผลบุญกับเราแม้ว่าเราจากไปแล้วถ้าหากว่าเราได้ทำมันเมื่อครั้งเรามีชีวิตอยู่ ในจำนวนสามประการนั้นก็มีวิชาความรู้ที่เราได้ให้ไว้ นั้นเป็นเครื่องยืนยันว่า จากครึ่งชั่วโมงที่เราหาความรู้หรือเรามีความรู้ ด้านใดก็ตามแต่ไปเผยแพร่ไปสอนให้กับคนอื่น ทำให้เพื่อนของเราพี่น้องของเรามีความรู้แล้วเราได้ผลบุญแล้วผลบุญนั้นไม่ใช่จบแค่ช่วงเรามีชีวิตยังยืดยาวต่อไปตราบใดที่ความรู้นั้นได้ถูกปฏิบัติแล้วถ้าคนที่เราไปบอกต่ออีก เราก็มีผู้ที่ทำบุญและเรามีส่วนได้เพิ่มขึ้นอีก พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ในหนึ่งสัปดาห์ มี7วัน160กว่าชั่วโมง ถ้าเราเจียดเวลาสัก2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ ไปหาพี่น้องของเราไปเยี่ยมเยียนญาติของเรา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ก็จะเกิดความรัก ความ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้ถามข่าวทุกสุขต่อกัน พี่น้องของเราที่เราไปเยี่ยมก็จะเกิดความดีใจ เกิดความสุข พึงพอใจ ที่ว่าเราไม่ลืมเขา ถ้าหากว่าเราช่วยเหลืออะไรเขาได้ ก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือไม่ได้เราก็ปลอบเราก็ให้คำแนะนำให้สติกับเขา สิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยในสัปดาห์หนึ่งแค่เพียง 2-3 ชั่วโมงพี่น้องครับ มีค่ามากมายเหลือเกิน เพราะว่าการเยี่ยมเยียนหรือการติดต่อกระชับความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องนั้นน่ะ อัลลอฮ์จะประทานริสกีให้เพิ่มขึ้น แล้วก็จะทำให้อายุเรายืนยาว ท่านนบีกล่าวว่า มันอะฮับบะอัยยุบซะตะละฮูฟีริสกิ วะยุนซะละฮูฟีอัซริ ฟัลยะซินรอฮิมะฮ์ ผู้ใดที่รักที่จะให้มีริสกีที่กว้างขวาง แล้วก็รักที่จะให้อายุของเขายืนยาว จงติดต่อกับญาติพี่น้องของเขา ริสกีจากอัลลอฮ์ประทานให้กับเรา ขณะที่เราทำผลงานนี้แค่เพียง 2-3 ชั่วโมง เทียบเท่าไหมครับกับที่เราหากินหาริสกีตลอดทั้ง7วัน บางครั้งเราออกไปก็เหนื่อยเปล่า บางครั้งเราก็ขาดทุน แต่ที่ทำนี้เพียง 2-3 ชั่วโมงได้แน่ๆและไม่ใช่ได้แค่เพียงทรัพย์สมบัติเท่านั้น แต่ได้อายุที่ยืนยาวด้วยได้เวลาได้โอกาสมากขึ้นอีก ทั้งสองตัวอย่างที่ยกมานี้นะครับเพื่อต้องการจะบอกให้เราได้ เห็นถึงความสำคัญของเวลาที่มันมีอยู่กับเรา จริงๆแล้วเวลาที่มีอยู่กับเรานั้นนะถ้าเราจัดสรรให้มันดีจัดเวลาให้มันดีมันมีเวลาว่าง ที่เราสามารถจะทำคุณงามความดีกลับมาหาตัวเราได้ ตรงนี้แหละครับคือความแตกต่าง ของชีวิตที่เรามีอยู่ ว่าใครจะทำผลงานได้ มากมายหรือว่า ไม่สามารถทำผลงานอะไรได้เลย ไม่ใช่ว่า เรามาพูดว่า โอ้คนนี้ดีนะอายุยืน แต่ถ้าไปมองผลงานของเขา คำว่าคนนี้ดีนะอาจจะยังไม่หลุดจากปากของเรา นั้นผลงานของเราในชีวิตก็คือ เวลาที่เรามีนะครับ ให้เราฉวยโอกาสฉวยเวลานี้ไว้ ก่อนที่ เวลาของมันจะหมดจากเราไป พี่น้องครับ ลองถามลูกหลานของเรานะครับ เมื่อเขานั่งในห้องสอบ ทำข้อสอบอยู่นะครับ แล้วอาจารย์บอกเขาว่านักเรียน เหลือเวลาอีกเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ เหลือเวลาอีกเพียง15นาทีเท่านั้นนะ เขารู้สึกยังไงครับ ตื่นเต้น เกรงว่าจะตอบไม่หมด ทำงานไม่ได้เสร็จทำงานไม่ได้ดี นี่คืออาการและความรู้สึกของคนที่ เวลาหรือโอกาสกำลังจะหมดไป หรือพี่น้องลองไปถามคนป่วยและญาติพี่น้องของเขา ขณะที่ผู้ป่วยนะนอนป่วยอยู่บนเตียง มีสภาพที่ใกล้จะกลับไปหาอัลลอฮ์แล้ว ถ้าลองถามเขาว่า จะเพิ่มเวลาในชีวิต กับ ทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาล จะเลือกเอาอะไร เขาเลือกเอาเวลาครับ เงินเท่าไหร่ก็ไม่มีค่า มากกับเวลาที่กำลังจะหมดไป เราทรงตรัสเรื่องนี้ไว้ในกุรอาน ในสุเราะห์อัลมุนาฟิกูน ว่า ฟะยะกูลร็อบบิลาลาอัคตะนีอิลาอัจลินกอรีฟ ฟะอัศซัดดะกะวะอะกุมมินัสศอลิฮีน อายะห์เนี้ย พงเล่าถึงว่า คนที่เมื่อถึงเวลาตายมาถึงนะครับ เขาจะขอผัดผ่อน ต่ออัลลอฮ์ นะครับโดยกล่าวว่าข้าแต่พระองค์อัลลอฮ์ หากว่าพระองค์ทรงผ่อนผันข้าพระองค์ออกไปชั่วระยะหนึ่ง ฉันจะบริจาคและเป็นคนดี นะครับคนที่มีทรัพย์ พร้อมจะบริจาคแต่เวลาจะหมดแล้ว ขอเลื่อนเวลาชั่วระยะหนึ่ง เพื่อที่จะทำความดี นะครับขณะนี้เรายังมีเวลา เวลาของเราเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เวลาของเราอาจจะเป็นวันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ หรืออาจจะเป็นอีก1 ปี 2 ปี โอกาสยังมีอยู่ครับแม้ว่าที่ผ่านมา เราจะมีความดีอย่างมากมายแล้ว แต่ก็เป็นการสมควรอย่างยิ่งที่เราจะทำความดีให้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะมีความไม่ดีอย่างมากมาย แต่อัลลอฮ์ผู้ทรงปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอผู้ทรงอภัย พระองค์ให้โอกาสกับเราในอันที่จะขอลุกโทษเตาบัตต่อพระองค์ และประกอบคุณงามความดีในช่วงเวลาที่เหลือซึ่งเราไม่ทราบว่ามันเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่า เยี่ยงกับคนที่ทำความดีมาตลอดชีวิต ขอเรียกร้องให้เราทุกคน ได้ทบทวนตัวเรา มองดูตัวเราว่า วันวันหนึ่ง เวลาของเรามีว่างช่วงใด จัดสรรเวลาของเรา เพื่อที่เราจะทำคุณงามความดี และเพื่อให้เราเป็นที่รักของอัลลอฮ์ และเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราที่พระองค์ประทานให้เราได้มีโอกาส มาเกิดบนดุนยานี้เพื่อทำหน้าที่เบาที่ดี ต่อพระองค์ได้ทำหน้าที่นั้นอย่าง สมบูรณ์อย่างดีงามอย่างดีที่สุด และเราจะได้กลับไปหาพระองค์ด้วยความพึงพอใจจากพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนา วะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอะห์ซะนัลฮะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮะดีฮะดีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์อินนะยัดลอฮะมะญะมาอะห์ฟะมันชัซซะชัซซะฟินนาร์ อินนัลลอฮะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะอะซิลลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญัลฮาซาบะลดันอามินันมุตมะอินนันวะซาอิลบิลาลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อะกีมิสศอลา